สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Odoo by ซี ยู คลิปที่แล้วเราได้สอนการรับสินค้าแบบเต็มจำนวนแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการรับสินค้าแบบไม่เต็มจำนวนหรือบางส่วน ตัวอย่างเช่น เราสั่งซื้อน้ำมา หนึ่งร้อย ขวด vendor มาส่ง แปดสิบ ขวด และยังค้างอยู่ ยี่สิบ ขวด เราจะมีวิธีการรับสินค้าแบบนี้อย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาในหน้าของ Odoo แล้วครับ แล้วเข้ากันที่ Inventory เข้าของส่วนใบรับเลยนะครับ ก็เลือกใบรับสินค้ามาหนึ่งใบ แล้วก็นี่เป็นในส่วนของหมายเลขใบรับนะครับ หมายเลขที่สามสิบหก ตัวสินค้าก็จะเป็น อะแดปเตอร์ iPhone นะครับ แล้วก็มารับสินค้ากันเลย เราก็ใส่ lot serial ให้มันนะครับ สมมติว่าทาง vendor มาส่งสินค้าให้เพียง สามสิบ ตัวเพียงเท่านั้น เราก็กดรับ confirm ไปเลยนะครับ แล้วก็กด validate ระบบก็จะถามแล้วว่าต้องการส่วนสินค้าที่ยังค้างอยู่หรือไม่ ถ้าต้องการเราก็กด back order ระบบก็จะสร้างใบค้างรับเพื่อรอรับสินค้าที่ยังเหลืออยู่ แต่ถ้าไม่ต้องการสินค้าส่วนที่ค้างอยู่ เราก็กด no back order หมายถึงเราต้องการรับสินค้าเพียงเท่านี้ แต่ผมต้องการรับสินค้าส่วนที่ยังค้างอยู่ ผมก็กด back order นะครับ ระบบก็ทำการสร้างใบค้างรับให้ เราไปดูกันหน้าที่ inventory overview เลยนะครับ ในส่วนของกล่อง receipt จะมีตัวของ back order ขึ้นมานะครับ เราก็กดเข้าไปดูเลยที่ back order เมื่อกดตัวของ back order แล้วนะครับ นี่คือใบสินค้าค้างรับที่ระบบสร้างขึ้นมาให้เราอัตโนมัติ ซึ่งมาจากหมายเลขที่เรายังรับไม่ครบนะครับ ก็คือใบรับใบนี้เบอร์สามสิบหก ก็กดเข้าไปที่ใบค้างรับนี้เลยนะครับนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวของสินค้าที่ชื่อ Adapter iPhone ที่ครั้งที่แล้วเรารับมา สามสิบ ตัว ครั้งนี้จะเหลืออยู่ ยี่สิบ ตัวนะครับ ทั้งหมดนี้คือการรับสินค้าแบบ Callback Order ในระบบ Odoo ง่าย สะดวก และไม่ยากอย่างที่คิด พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ